สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยา ชาแนล วันซอนะคะ เกือบไม่ทัน เกือบไม่ทันนะคะ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ลืมมาก่อน ต้องมาละ
อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ค่ะ เราก็รอใส่พานใส่บาตรพระวัดป่านะคะ
ยายเจ้าคือบ่แปลงแจ่วมาให้ข้อยแหน่ มึงบ่แปลงแจ่วมาข้อยเด้ ข้อยไปตำส้มว่า ยายนอน ข้อยบ่มีแจ่วนะ ยายเจ้าบ่มีต้มเฮ็ดอันแจ่วมาให้ข้อยจ้ำแหน่เนาะ เจ้าก็ได้ ข้อยบ่มีผู้เฮ็ดให้ข้อย ว่าซั่น ก็ว่าตาตกเจ้าก็ได้ เว้าอยู่หั่นน่ะ ต้ม
ค่ะ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา
อะภิวา
ทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตาโร
ธัมมา
วัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
ค่ะ ใส่บาตรทำบุญร่วมกันที่หน้าบ้านนะคะ อันนี้นี่มีเสื้อมาโชว์นะคะ เสื้อผ้าป่าสามัคคีนะคะ เพิ่งรับมาแต่เมื่อวานนี้นะคะ ค่ะ วานนี้นะคะ ค่ะ เสื้อผ้าป่านะคะ สามัคคีนะคะ คืนสู่เหย้าบ้านซ้อนะคะ ค่ะ ถ้าใครอยากอุดหนุนก็เชิญได้นะคะ มีทุกไซส์นะคะ ตัวละ 200 บาทนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ ได้บุญร่วมกันนะคะ FC สวัสดีค่ะ